สบายดี สบายดี เอฟ ซี น้องขวัญสาวสะหวันนะเขตจ้า นี่ก็สิพาพี่น้องสิพาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไปเที่ยวอีกแล้วเด้อ สิไปหม่องใดนั่นกะมารอติดตามชมกันเลย มารอติดตามเบิ่งกันเลยจ้า รถไฟมาแล้ว อืม รถไฟมาแล้วทุกคน วันนี้เราจะไปไหนกัน มาแล้วมาแล้ว รถไฟมาแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟกัน นี่เราก็ถึง สยามแล้วทุกคน เราจะไป เราจะไป ลงชั้นไหนอะ ลงไปชั้นไหน เดี๋ยวนะ อ่านป้ายก่อน เซ็นทรัลเวิลด์ คูคต ชั้นล่างหรือชั้นบนนะ ชานชาลา สุขุมวิทสายสุขุมวิทนี่ไปทางไหนอ่ะ เดี๋ยวนะไปถามก่อน พี่คะ สายนี้ไปไหนอะคะ ไปคูคตค่ะ สาย หนูจะไปหมอชิต สายนี้ใช่ไหมคะอ๋อขอบคุณค่ะ หนูจำไม่ได้ นี่ไปสายคูคตสายคูคต เซ็นทรัลเวิลด์ คนหลาย คนหลายแล้วคนหลาย รอรถมา ไปคูคตทุกคน อ้าวบ่ได้ไปโดนไหนก็เลยจื่อบ่ได้ บ่ได้ไปผู้เดียวโดนน่ะ ก็เลยจำบ่ได้ อืม รอรถ หลายคน มีพัดลมอยู่นะทุกคน อืม โอเคยังมาแล้ว เราก็เตรียมขึ้นรถกัน หนาว หนาวทุกคน
สถานีต่อไป อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ Next station, Victory Monument.
คนหลาย อากาศเย็น อากาศเย็น เขาเจ้าเปิดแอร์ เปิดแอร์เย็น
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เว้าดังบ่ได้
Victory Monument.
หมอชิดถึงแล้วหมอชิด ไปลงฝั่งไหนแล้วทีนี้ โอ้ ลงฝั่งนี้ ถึงแล้วทุกคน ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงหมอชิดแล้ว นี่ก็คือสวน สวน บ่ได้มาทางนี้โดนโดน บ่ได้มานานเลยเด้สวน อ๋อ ไปหาผู้สาว ไปหาผู้สาว ผู้สาวท่าอยู่สวน จ้า คนหลายเลย คนหลายแท้ คนหลายแท้คนหลายแท้ อยู่ไสเด้บัดนี้ คนอยู่ไสเด้บัด ขนาดเจออยู่สวนก็ยังบ่เห็นโต ขนาดเจออยู่สวนก็ยังบ่เห็นโต โอ้ เดี๋ยว อ๋อ โอ้แนมบ่ค่อยเห็นนะ สายตาบ่ดีแล้วแนมบ่ค่อยเห็น โอ้ดอกไม้งามเลย เดี๋ยวสิให้เบิ่งดอกไม้